อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เจอแล้วดอกใหญ่
ดอกบักใหญ่นึงเลยจ้า เกือบมาประท่านเกือบเถาก่อน ตัดจำๆด้วยแม่
อุ้ยเออ
เออตัดจำๆอ๋อ
โอเค
โซ่โซ่ ปาดย่ายพ่อเฮ็ด
ใหญ่บ่จ้า
<laughs>
ได้ เพื่ออยากได้เห็ดมาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งเด้อค่ะมาเบิ่งเด้อค่ะ
ขุดเอาเลิกๆขุดเอาเลิกๆเออ
ขุดเอาโลดเนาะขุดเอาหอดเงาเนาะปัดโทษปัดโทษปัดโทษ
อืม
บักหม้อบักอื้อ เนี่ยขุดหอดเงาอีหลีอ่ะ
ปาดย่ายพ่อเฮ็ด
อืม
อันซ่อน
ขนาดสี่ตาได้นี่ เอาคือเป็น เสียสีเนา
ว่านาวดอกอืม หาอีกห้าแม่หาอีก
โอเค
หาอีกนี่ก็แม่นจ้า อันนี้เฮ็ดเพิง
ดึงขึ้นมากดกด
เฮ็ดเพิงขาลาย เนี่ยค่ะ
ดึงขึ้นมากดกด
ตัดขาตัดขา ตัดขาเลย เพิ่งเกิดนะคะ
น้ำก็ไหล
น้ำไหล ตัดแม่ตัดปาด
จ้าจ้าจ้า
ดอกอุตุมุติมิ
ดอกตุปุติปิ
เออแต่ดอกตะหักเถอะวะ
นี่
มีอีกวะ
นะ
ได้เฮ็ดเพิงเลี้ยงจ้า
เผิงเลี้ยง คือดึงยากแท้
ดอกตุมุติมิ ดอกละค่ำคือว่านะคะ ใส่เบิ่งได้ไหม เบิ่งเนี่ยแหละจ้ะ อันนี้ เอาไปแกงนะคะแซ่บอ่าขอตาเลยแม่เก็บไปเฮา โอเค
โอเค
ไปหาต่อ ไปย่างย่ายย่างไปหาต่อ ให้เบิ่งปลานะจ๊ะปลาเห็ด มันแห้งจ้ะเพราะว่าฝนบ่ตก หลายมื้อนะคะ ก็เลยเป็นแห้งๆเห็ดเลยบ่ค่อยเกิดนะจ๊ะ นะคะ แต่ว่าปลาปลางามคักจ้ะ ปลาเห็ด ปลาแป่นอยู่จ้ะปลานี่ ไปหากันต่อเลยเนาะค่ะ